อ๋อสวัสดีครับวันนี้เราสัตว์ทั้งหลายมาวิ่งเล่นกันนะครับดูที่สนามหญ้าดูสิ
พี่ไปพวกเราจัดให้ดีๆ ปิดก่อน
โอ้
พี่ไหวปิดก่อน
เฮ้ย ไหนจะเอายืนเรียงกันเหรอลูก
ปิดก่อน
โอ้ยมีช้างด้วยนี่มีช้าง อันนี้ตัวอะไรครับม้าลายโอ้ อะไรแล้วอันนี้ตัวอะไรควายโอ้ยเอามายืนเรียงกันใช่ไหม นี่เอามายืนเรียงกัน นี่ ปิดเป็นด้วยใช่ไหม ปิดถูกไหมโน่
ทำไมมันไม่ปิดอ่ะ
ไหนเดี๋ยวปิดให้ลูกนี่ถ้าจะปิดเราต้องปิดตรงนี้นี่โอเคได้แล้วเอาช้างมาแล้วช้างเปิดแล้ว
พี่ไป
นะ
อย่าเพิ่งเปิดดิจัดเป็น
ช้างเปิดแล้ว
พี่ไปจับมันเลี้ยง จับมันเลี้ยงนะ
นี่เรามีม้าสีแดงด้วยดูสิเห็นไหม
โอ้
ม้าสีแดงนี่เปิดไหนลองเปิดซิอ่ะเปิดซิลองเปิดม้าสีแดงวิ่งซิ
จะมาขาย
อ๋อ
พี่ไปพูดเรามาขายของเล่นกัน
นี่เดี๋ยวลองเปิดม้าลาย
โอ๊ย
เปิดม้าลายม้าลายไปแล้ว
พี่สมอยจะมาเปิดนะ
ม้าลายไปแล้ว เปิดควายด้วย
หนูเปิดไม่เป็นอ่ะ
นะเดี๋ยวมาเดี๋ยว
หนูเปิดได้แล้ว
พี่เปิดให้เจ๋ว
ไว้ระเบิด
เปิดยังโอ้ยนู่นช้างวิ่งหนีไปแล้วช้างวิ่งหนีไปแล้ว
โอ้ยจ้า
ไปตามช้างมาแล้ว
ยังไปนั่งกับเพื่อน
มาอยู่กับเพื่อนๆโอเคลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย